leehsienloong อดีตนายกเมืองลอดช่อง ห้า สมัย ผู้นำ จี ดี พี สิงคโปร์เติบโตขึ้นกว่า สี่ เท่าในช่วง ยี่สิบ ปี เขาทำได้อย่างไร และหลังจากนี้ ลอเรนซ์ หว่อง ที่เป็นผู้นำคนต่อไป จะสร้างการเติบโตได้มากน้อยขนาดไหน เรื่องนี้มีคำตอบนะครับ แต่ คำตอบจะเป็นอย่างไร อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ในทุกช่องทางของ Reporter Journey ครับ แต่หลังจากนี้ผมจะมีคำตอบให้ใน Summary Reporters ครับ สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศขนาดเล็กๆนะฮะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบ กว่าตารางกิโลเมตร ตัวเลขผมจำไม่ได้แม่นๆนะครับ แต่ขนาดประเทศเนี่ยถ้าเทียบกันแบบในแบบหมัดต่อหมัดกับประเทศไทยนะฮะ เล็กกว่าสิงห์บุรีครับ แต่ใหญ่กว่านนทบุรีครับ เอาประมาณนี้นะ ซึ่งในช่วงของสิงคโปร์นะครับ ก็มีการประกาศเอกราชอย่างเป็นทางการนะครับ ในช่วงปี หนึ่งเก้าหกห้า ก็ถ้าพูดถึงการเกิดอยู่ของประเทศนี้เนี่ย มันไม่ถึงร้อยปีนะครับซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้นะครับมีนายกรัฐมนตรีรวมกันแค่สี่คนเท่านั้นคำถามคือเอ้าทำไมประเทศเกิดมาไม่ถึงร้อยปีทำไมมีผู้นำแค่สี่คนเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าในการครอบครองเสียงข้างมากของรัฐบาลนะครับภายใต้พรรคกิจประชาชนหรือว่า พี เอ พี เนี่ยนะครับในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยในมุมของสิงคโปร์เนี่ยเขาต้องการบอกว่าถ้าต้องการทำให้นโยบายเกิดขึ้นและเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้นต้องมีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์รับไม้ต่อและบริหารให้เกิดความต่อเนื่องในช่วงระยะเวลาหนึ่งครับถ้าหากคุณผู้ชมเห็นตัวประวัติและระยะเวลาการนั่งเก้าอี้ของผู้นำแต่ละคนเนี่ยไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมความต่อเนื่องนโยบายมันถึงเกิดและ ความเก่งของเขาทำให้สิงคโปร์ได้มีมาถึงทุกวันนี้ได้เหมือนกันถ้าหากย้อนกลับไปนะครับนายกรัฐมนตรีคนแรกของสิงคโปร์เนี่ยทุกคนรู้จักกันดีครับคือลีกวนยูครับคนนี้เนี่ยนั่งเก้าอี้มาสามสิบสองปีครับคนที่สองครับคือโก๊ะจกตงครับดำรงตำแหน่งสิบสี่ปีอันนี้คือน้อยที่สุดเลยนะครับในบรรดาสี่คนนี้ส่วนคนที่สามครับคือลีเซียนลุงครับที่เพิ่งก้าวลงจากตำแหน่งไปนะครับก็ดำรงตำแหน่งยี่สิบปีครับและคนสุดท้ายเนี่ยถ้าจะพูดว่าน้อยที่สุดนับตั้งแต่มีนายกรัฐมนตรีมาก็คือคนนี้แหละครับลอเรนซ์ วองแต่เนื่องจากว่าลอเรนซ์ วองเพิ่งรับตำแหน่งได้ไม่นานนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะนับว่านานไม่นานก็ขึ้นอยู่กับว่าลอเรนซ์ วองเนี่ยจะนั่งนานกว่าลีกวนยูหรือเปล่าหรือว่าจะนั่งสั้นกว่าก๊กจกตงหรือเปล่าแต่ถ้าในบรรดาสามคนก๊กจกตงนั่งสั้นที่สุดเพียงสิบสี่ปีครับแต่ถ้าถามว่าในสี่คนนี้ใครที่ครองสถิตินานที่สุดก็คือลีกวนยูนั่นเองครับแต่คำถามคือว่าแล้วลีเซียนลุงเป็นใครและทำไมถึงสามารถทำให้ จี ดี พี ของสิงคโปร์โตขึ้นได้สี่เท่าในช่วงเวลาเพียงยี่สิบปีเรื่องนี้ก็ต้องไปอ่านประวัติเขาสักนิดหนึ่งครับ leehsienloong เนี่ยถือว่าเป็นคนที่ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยวัตถุดิบเขาดีครับ เพราะว่าเขาเป็นลูกของลีกวนยูนะครับ ก็นั่งเก้าอี้อย่างที่ผมบอกไปว่านั่งเก้าอี้นายกเนี่ยมาถึง ยี่สิบ ปีนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยลีกวนยูอายุ เจ็ดสิบสอง ปีนะครับในวันที่เราอัดรายการกันอยู่เนี่ยและสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่าพื้นฐานการศึกษาเขาก็ไม่ธรรมดาครับ จบเคมบริดจ์นะครับสาขาคณิตศาสตร์ และก็จบฮาร์วาร์ดครับสาขารัฐประศาสนศาสตร์ และที่สำคัญคืองานอดิเรกของเขาเนี่ยมีทั้งเดินกีเดินเล่นออกกำลังกาย ชอบฟังเพลงคลาสสิกนะครับและก็ในเว็บไซต์ของทางรัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยมีการบอกเลยนะครับว่า leehsienloong เป็นคนชอบ programming คอมพิวเตอร์ก็คือชอบเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นอย่างมากครับ ซึ่งแม้ว่าปัจจุบันนี้นะครับ leehsienloong เนี่ยก็ได้วางมือแล้ว แล้วก็ส่งไม้ต่อให้กับลอเรนซ์วองนะครับซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สี่ ของประเทศเป็นที่เรียบร้อย แต่ ด้วยความที่ว่าเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของสิงคโปร์ครับตัวเขาเองเนี่ยแม้ว่าจะก้าวลงจากตำแหน่งผู้นำหรือผู้กุมบังเหียนของประเทศไปแล้วนะครับตำแหน่งที่เขายังต้องคอย step down และคอยช่วยเหลือลอเรนซ์วองอย่างห่างๆเนี่ยก็คือตำแหน่ง Senior Minister นั่นเองครับก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีอาวุโสครับในการที่จะคอยให้คำแนะนำคอยที่จะเป็นพี่เลี้ยงคอยเป็นกูรูกับลอเรนซ์วองนะครับในช่วงเวลาหลังจากนี้นั่นเอง แต่ ในช่วงเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาของ leehsienloong เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาเนี่ยได้ใช้ทั้งความคิดวิสัยทัศน์ การรับฟังและการพัฒนาจากมือเขาเอง เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้ว ตัวเขาก็ไม่สามารถที่จะทำให้สิงคโปร์นั้นเป็นประเทศที่มี จี ดี พี เติบโตขึ้นถึง สี่ เท่าในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ แต่ทีนี้ถ้าเรามาดูกันว่าในแต่ละช่วงสมัยของ leehsienloong เนี่ย จี ดี พี ของสิงคโปร์เติบโตไปอย่างไร ก็ต้องติดตามว่า เอ๊ะ พัฒนาการของ จี ดี พี ในช่วงเวลาแต่ละสมัยที่เขานั่งเก้าอี้เนี่ยเป็นอย่างไร อ่ะ ดูกันต่อสิจ๊ะ ผู้ชมครับ ถ้าหากว่าเราย้อนขึ้นไปนะครับ leehsienloong ครับนั่งเก้าอี้ผู้นำสิงคโปร์ ห้า สมัยครับ แต่ในการเติบโตเนี่ยเราขอจับช่วงเวลาการเติบโตตั้งแต่สมัยที่ หนึ่ง ไปจนถึงช่วงของการโบกมือลาในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตั้งแต่สมัยที่ หนึ่ง ครับเขานั่งในช่วงปี สองพันสี่ ครับ ช่วงนั้นเนี่ยเขามาด้วยตำแหน่งฐาน จี ดี พี อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐครับ สมัยที่ สอง ครับ ปี สองพันหก ครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐครับ สมัยที่ สาม ครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ สมัยที่ สี่ ครับ สองพันสิบห้า ครับ อยู่ที่ สามแสนแปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ สมัยที่ ห้า ครับ กระโดดขึ้นมาแล้วครับ อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ และโบกมือลาไปสวยๆครับ ด้วย จี ดี พี ขนาด ห้าแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมจะพบว่า จี ดี พี ในช่วงที่เขาโบกมือลากับ จี ดี พี ในช่วงที่เขาเข้ารับตำแหน่งตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ยเติบโตขึ้นกว่า สี่ เท่านะครับและในปีสุดท้ายที่มีการคาดการณ์ประมาณการตัวเลข จี ดี พี จากทาง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็พบว่าขนาดเศรษฐกิจคุณคุณนะครับเลข ห้าแสน กว่าล้าน ขนาดเศรษฐกิจเขาเกือบจะเท่าประเทศไทยเลยนะครับนี่คือความมหัศจรรย์ของผู้ชายที่ชื่อลีเซียนลุงที่สามารถเสกเงินให้กับคนให้กับประเทศสิงคโปร์ได้เพิ่มขึ้นถึง สี่ เท่าในช่วง ยี่สิบ ปี แต่คำถามคือว่าแล้วผลงานที่จับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอันที่ทำให้ลีเซียนลุงนั้นสามารถที่จะเสกเงินเข้าประเทศได้กว่า สี่ เท่าในช่วงเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมขอแบ่งเป็น สาม ปัจจัย และเป็นสิ่งที่คนไทยน่าจะเห็นได้ง่ายที่สุด แต่จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ ต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงเวลา ยี่สิบ ปีของลีเซียนลุงเนี่ยทำผลงานไว้มหาศาลมาก แต่เนื่องจากว่าถ้าเราพูดกันไปเยอะเนี่ยมันจะไม่หมดครับ ผมขอยกตัวอย่างที่คนไทยจับต้องได้ และคิดว่าน่าจะเห็นภาพมากที่สุดเลยนะครับ อันแรกเลยครับ คนไทยเนี่ยเคยไปอยู่แล้วครับ Marina Bay Sands นะครับ หรือว่าไปคาสิโน ไปพื้นที่ต่างๆ เหล่านี้นี่แหละครับ จริงๆ โครงการนี้เป็นก็เป็นข้อริเริ่มของทางลีเซียนลุงนะครับ แต่เขาใช้ชื่อโครงการว่า Integrated Resort ครับ ก็คือภายในรีสอร์ทเนี่ยลักษณะมันจะเหมือน Entertainment Complex บ้านเราอะครับ ที่จะมีทั้งโรงแรมเอ่ยที่จะมีทั้งตัวโรงพยาบาลคาสิโนสวนสนุกทุกอย่างมาอยู่ในนั้นครับแต่เนื่องจากว่าพอมีคำว่าคาสิโนใช่ไหมครับ ก็ต้องย้อนกลับไปว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ว่าสิงคโปร์ไม่เคยมีคาสิโนนะครับ สิงคโปร์เคยมีคาสิโนมาแล้วช่วงเวลาหนึ่งครับ แต่เนื่องจากว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยมีแล้วเนี่ยทำให้คนในบ้านเมืองเขาเนี่ยติดกันงอมแงมเลย ซึ่งในช่วงแรกของลีเซียนลุงในการที่จะนำไอเดียนี้เข้าสู่สภาเนี่ยเขาก็ถูกโจมตีมาโดยตลอดนะครับ แต่ด้วยวิธีการของเขาเนี่ยเขาคิดว่าจะทำอย่างไรเพื่อที่จะดึงรายได้จากต่างประเทศเข้ามา และไม่ทำให้คนในชาติเขาเนี่ยเสียหาย เพราะว่าช่วงเวลานั้นสิงคโปร์เนี่ยเจอกับดักตัวเองเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาต้องการที่จะสร้างสถานที่ท่องเที่ยว แต่ตอนนั้นคู่แข่งของเขาเป็นใครล่ะครับ มีทั้งฮ่องกง มีทั้งมาเก๊า และตอนนั้นสิงคโปร์มองกรุงเทพว่าเป็นคู่แข่งด้วยนะครับ การที่จะทำให้คนเนี่ยมาสู่สิงคโปร์ได้ก็ต้องมาจากไอเดีย Integrated Resort ครับ วิธีการของลีเซียนลุงเขาทำยังไงครับ ลีเซียนลุงเนี่ยเขามองว่าสร้างแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาครับ แต่ปัญหาคืออยู่ที่ว่าจะกำกับคนสิงคโปร์ยังไง ไม่ให้ติดการพนันงอมแงมเหมือนกับบทเรียนที่เคยมีมาในอดีต ทางฝั่งของลีเซียนลุงก็ได้มีการตั้งสภา หรือตั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูเรื่องของการพนันโดยตรงเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าคนสิงคโปร์ที่จะเข้าไปเล่นการพนันเนี่ยไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปได้ฟรีๆนะครับ เขามีแนวคิดว่าถ้าคนสามารถเดินเข้าไปได้แบบไม่มีต้นทุน หมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาเขาพร้อมที่จะได้และเสียอยู่ตลอด แต่ถ้าคนคนนี้ต้องเดินเข้าไปในสถานที่นี้อย่างมีต้นทุนทำให้การคิดการเล่นทุกอย่างเขาจะคำนึงถึงต้นทุนที่เขาเสียไปตั้งแต่ตอนแรก จึงทำให้แนวคิดของ entrance fee ที่จะเข้าคาสิโนจึงเกิดขึ้น จึงทำให้นี่ก็เป็นตัวอย่างแรกเลยครับที่ทำให้ลีเซียนลุงเนี่ยสามารถที่จะดึงเม็ดเงินเข้าประเทศได้ และไม่ทำให้ คนในชาติบ้านเมืองเขาเนี่ยเสียหายหรือต่อให้เสียหาย แต่เขาก็มีแผนรองรับในการที่จะเยียวยาคนจากเรื่องของการพนัน นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างแรกเท่านั้นนะครับ เรามีตัวอย่างที่ สอง ต่อมากันเลยครับ เนื่องจากว่าคนสิงคโปร์เนี่ยมีประชากรค่อนข้างน้อยนะครับ อยู่ที่หลักล้านคนนี่แหละครับ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยประชากรเนี่ยแทบจะพอๆกันกับกรุงเทพหรือกรุงเทพอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำด้วยนะครับ แต่คำถามคือว่าถ้าเรามาดูกันจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อคนน้อยเนี่ยจะทำให้ประเทศเป็นฐานการผลิตเหมือนไทยก็คงทำไม่ได้ครับ แต่เมื่อคนน้อยเนี่ยสิ่งที่leehsienloongคิดก็คือว่าทำยังไงก็ตามเพื่อที่จะให้คนแต่ละคนมี efficient ได้มากที่สุดในการที่จะสร้างรายได้เข้าประเทศ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาก็คือตามนโยบายพ่อเขาอย่างไม่มีผิดเพี้ยนครับ เพราะคุณพ่อเขาก็คือลีกวนยูเนี่ยให้ความสำคัญถึงเรื่องของการศึกษาสำหรับคนใช่ไหมครับ leehsienloongก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษาเฉกเช่นเดียวกับผู้เป็นพ่อครับ ก็เลยมีการตั้งโครงการที่ชื่อว่า Skill Future เกิดขึ้น โครงการนี้เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ ซึ่งไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยนะครับ และทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปหาหลักสูตรเพื่อที่จะ re-skill ตัวเอง up skill ตัวเองได้ตลอดเวลา เพราะคนสิงคโปร์เชื่อว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่ทำให้เขาสามารถที่จะมีอนาคตที่ดีต่อไปได้ จึงทำให้โครงการ Skill Future ครับก่อกำเนิดขึ้นในยุคที่เขาเป็นนายกรัฐมนตรีในช่วง ยี่สิบ ปีนี้นะครับ และก็ยังเป็นโครงการที่รัฐบาลนั้นคอยมีการเติมเงิน และให้ความสำคัญรวมถึงอัปเดต skill ที่เป็นที่ต้องการของตลาดสิงคโปร์และตลาดโลกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วการศึกษาสำหรับคนสิงคโปร์แม้ว่าจะเป็นการลงทุนทางอ้อมนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด และสามารถที่จะเป็นผลตอบแทนที่ทำให้ประเทศชาติเติบโตขึ้นไปด้วย เอาละ ทีนี้มี สอง ตัวอย่างแล้ว ทั้งเรื่องของคาสิโนก็ดี ทั้งเรื่องของตัว Skill Future ก็ดี แต่คำถามคือว่าทักษะในการรับมือกับภาวะวิกฤตleehsienloongเขามีขนาดไหน ก็ต้องตอบว่าleehsienloongเขามีนะครับ แต่ผลงานที่จับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอันคือสิ่งนี้ครับ และสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนทั่วโลกได้เห็นความสามารถในการเป็นผู้นำของเขา ว่าตลอด ยี่สิบ ปีมาเนี่ยเขามีสภาวะผู้นำในการรับมือกับวิกฤตได้ขนาดไหน นั่นก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับในช่วงเวลานั้นนะครับก็มีสุนทรพจน์ก้องโลกเหมือนกันที่ทำให้หลายคนรวมถึงประเทศไทยเนี่ยนะครับสามารถที่จะถอดบทเรียนในการเป็นผู้นำที่ดีของโลกได้ในช่วงเวลานั้น และleehsienloongก็เป็น Man of the Match ที่คนทั่วโลกได้พูดถึงครับด้วยการนำของleehsienloongในสถานการณ์ในสภาวะวิกฤตตอนนั้นนะครับเขาสามารถทำให้ประชาชนสิงคโปร์ครับสามารถที่จะรับวัคซีนแบบ fully vaccinate ก็คือรับวัคซีนครบโดสได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และได้รับวัคซีน extra dose ได้อีกถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และleehsienloongนั้นแม้ว่าเหตุการณ์นี้นะครับทุกคนไม่อยากให้เกิดการเสียสูญเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าไปดูด้วย performance และประวัติครับleehsienloongนั้นสามารถทำให้ เกิดอัตราการเสียชีวิตได้น้อยนะครับในช่วงเวลาโควิด สิบเก้า อยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของโลก โดยที่มีอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด คนต่อประชากร หนึ่ง ล้านคน จากข้อมูลของทางรัฐบาลสิงคโปร์ครับก็ได้มีการเก็บสุนทรพจน์ก้องโลกนี้ไว้ ซึ่งถ้าเรามาอ่านกันทั้งหมดเนี่ยก็คงจะแบบว่า โหนานเกินไป ผมขอหยิบบางช่วงบางตอนที่ทำให้ทุกคนได้เข้าใจถึงภาวะผู้นำที่leehsienloong สามารถพาประเทศสิงคโปร์มีการเติบโต จี ดี พี ถึง สี่ เท่าได้ ด้วยสุนทรพจน์ที่แสดงถึงความเป็นผู้นำของเขาแบบนี้ครับ เรามาไกลในการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า เรายังไม่ถึงเส้นชัย แม้ว่าเราจะใกล้แล้วก็ตาม กุญแจสำคัญในการตอบสนองของเราคือความไว้วางใจที่ชาวสิงคโปร์มีให้ต่อรัฐบาลคุณ ในหน่วยงานทางการแพทย์และในกันและกัน ตลอดการเดินทางเรารักษาศรัทธาและสนับสนุนซึ่งกันและกัน ความสามัคคีนี้ยังคงมีความสำคัญในขณะที่เรารับมือกับความท้าทายใหม่ๆที่รออยู่ข้างหน้า ผมขอขอบคุณทุกคนสำหรับความไว้วางใจและการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องของประชาชน ขอให้เรารักษามันไว้และมองผ่านโรคระบาดในฐานะประชาชนที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และนี่คือหนึ่งในสุนทรพจน์ก้องโลกที่ทำให้คนได้เข้าใจว่าทำไมผู้ชายคนนี้ ที่พาสิงคโปร์เติบโตได้ในช่วงเวลาที่เขานั่งเก้าอี้นายกวันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่เขาดำรงตำแหน่ง ยี่สิบ ปี จี ดี พี โต สี่ เท่ากับภาระนายกรัฐมนตรี ห้า สมัยของสิงคโปร์ ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าการนำประเทศภายใต้นายกรัฐมนตรีคนที่ สี่ ที่ชื่อลอเรนซ์ วองจะเป็นอย่างไร ภายใต้ชายที่มีประสบการณ์เป็นกุนซือและนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีอาวุโสหรือตำแหน่ง Senior Minister อย่าง leehsienloong เขาจะคอยไกด์ข้อมูลให้กับลอเรนซ์ วองอย่างไร หรือลอเรนซ์ วองนั้นจะเฉิดฉายมากน้อยขนาดไหนสำหรับสิงคโปร์หลังจากนี้ นี่คือทั้งหมดของ Reporters Journey และใน Summary Reporters นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ได้ใหม่ที่นี่ครับ Reporters Journey สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ